สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลดเกมโปรเกมยิงธนูล่ะครับ ส่วนลิงก์ที่แจกโปรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ
กูคิดว่ากูน่ะบอกกับมึงไปแล้ว you are sucker กูได้เห็นไปแล้วว่าพวกมึงแม่ motherfucker
ให้กดลงมาใต้
กดเข้าไปในลิงก์ใต้ล่างคลิปที่ผมนั้นนะครับ
คลิปที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ กดเข้าไปที่มันเขียนว่าลิงก์โปรครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างมันจะมีตัวเลขอยู่ พอมันตัวเลขเสร็จแล้วรอให้มันเป็นลิงก์นะครับ นี่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ รอมันโหลดครับ โหลดก่อน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปครับ ให้กดเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ กดติดตั้งครับ แล้วก็รอให้มันติดตั้งก่อนนะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ตั้งเสร็จนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ให้เรากดเสร็จสิ้นครับ กดเสร็จสิ้นแล้วกดออกมาครับ กดเข้าไปในเกมมาเลยนะครับ มาครับ จะมีเงินแบบเยอะๆเลยนะครับ ส่วนตัวละ ตัวละครนี่เราค่อยไปซื้อเองนะครับ เพราะว่าเงินเรามีแบบไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ ซื้อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็เท่ากับว่าเรามีทุกตัวละครแล้วครับ แล้วก็เงินจะไม่ลดแล้วนะครับ ส่วนลิงก์แจกโปรผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ